สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาเข้ามาชมถั่วฝักยาวค่ะ เราเพิ่งจะมาปักหลักให้เขาเมื่อเช้านี้เองนะคะ <laughs> ก็คือว่าต้นเขาน่ะแตกยอดยาวออกมาแล้ว ไม่ค่อยจะว่างนะคะ ก็เลยไม่ได้มาทำสักทีเมื่อเช้านี้ก็ตัดสินใจมาทำตรงนี้ก่อนทิ้งที่อื่นไว้ก่อน พอมาทำปุ๊บ โอ้โหทำไมถึงไวขนาดนี้ <laughs> ดูนี่นะคะ ถั่วต้นนี้ทำการพันเสาซะแล้ว โอ้ไวจริงๆเลย แสดงว่าเขารับรู้ได้ไวมากๆ ว่าโอ้นี่มีไม้หลักมาให้พันแล้ว ก็เลยรีบพันกันใหญ่เลย ก็มาปากเศษตอนประมาณสัก7 โมงน่าจะได้นะคะ ประมาณสัก7 โมงเช้า พอเสร็จแล้วเราก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่ให้นะคะ แต่ยังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวพอถ่ายคลิปแล้วก็จะทำการรดน้ำนะคะ ก็สายไปหน่อยแล้วค่ะนี่10 โมง 10 โมงมารดน้ำก็น่าจะไม่สายมากไปหรอกเนาะ <laughs> ก็กำลังพอดีนะ คิดว่า10 โมง ตอนแรกก็คิดว่าจะลดแค่เฉพาะเนี่ยถั่วฝักยาวนะคะร่องใหม่นี่แล้วก็ถั่วฝักยาวร่องที่เก็บฝักได้แล้ว แต่เผอิญว่าเดินผ่านมาเมื่อตะกี้ ก็รู้สึกว่าต้นพริกก็จะมีอาการเหี่ยวเหี่ยวเหมือนกันค่ะ ก็คงจะต้องรดน้ำพริกด้วยนะคะ ถ่ายคลิปมา2 นาทีแล้วเพิ่งจะนึกได้ เราเปิดเสียงไม่เต็มที่ เสียงน่าจะไม่ค่อยดังแน่เลยคลิปนี้ ก็เดี๋ยวตอนตัดต่อก็จะเป็นเร่งแบบเต็มที่เลยแล้วกัน <laughs> แต่เสียงอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปอะนะคะ ก็คลิปนี้อาจจะฟังเสียงประนอมแปลกๆไปหน่อยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ สวและขี้หลงขี้ลืม แล้วก็จะมี อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ เราเพิ่งจะปลูกเขาไปใหม่ พอดีเมื่อวานมาดูเห็นเขาแตกต้นขึ้นมาบ้างแล้ว ก็เลยมารดน้ำให้เขาตอนเย็นนะคะ รดให้เฉพาะ ตรงที่ปลูกใหม่เนี่ยนะคะ <laughs> นี่นะคะ สองต้นที่เขา ขึ้นใหม่ หญ้าก็กำลังมา ถั่วก็กำลังขึ้น หญ้าก็กำลังมาเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็น สายพันธุ์ <laughs> เป็นถั่วฝักยาวมาจากญี่ปุ่นนะคะ สายพันธุ์เขาบอกว่าเขา ได้เม็ดพันธุ์ มาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็น ถั่วฝักยาวสายพันธุ์ของญี่ปุ่นค่ะ เขาบอกว่าฝักของเขานี่จะยาว 1 เมตรเลยทีเดียว ประนอมก็เลยสั่งซื้อมาค่ะ เอามาทดลองดูสักหน่อยสิ ว่าจะจริงไหม พอปลูกไปแล้วนี่ค่ะ เจ้าตูบก็เข้ามากวนอีกแล้ว ไม่รู้เหยียบโดนตรงหลุม ถั่วของเราด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้นถั่วจะขึ้นมารอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็มีต้นที่ขึ้นมาบ้างแล้วก็มีอย่างน้อยๆก็ต้นที่ขึ้นมาแล้วนี่ก็จะเป็น ต้นที่เราจะสามารถพิสูจน์ได้นะคะ ว่าฝักเขาจะยาวจริงหรือเปล่า ตามมาแล้วก็ไปนอนนุ่น ร่มมะขาม แดดก็ร้อนนะ แต่ไม่รู้ตามมาทำไม ดุให้บ่นให้ก็ไม่เคยฟัง นอนอยู่บ้านดีๆไม่อยู่ มาสวนแล้วก็มาตากแดดร้อน ก็ตอนนี้เหลือเจ้าแดงตัวนี้ ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ ของบ้านพี่สาวอีกตัวหนึ่ง ส่วนเจ้าถังตัวสีขาวๆเขาก็ได้จากเราไปแล้วค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ สมาชิกใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ สำหรับเพื่อนๆ FC เก่าก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ